โอ้โลกานะครับ
มาแม่ลุกสบายค่ะเด้
โอ้ยโลกง่ายครับ สูตรนี้นะครับ ถอนกล้า ทำแบบนี้ ถอนง่ายมาก
หว่านกะกะระยะ แล้วแต่
ต้นกล้านะครับ อายุ 21 วัน อีก1อาทิตย์ครับผมใกล้จะพร้อม ที่จะปักดำแล้วครับผม ครับผมข้าวเหนียวดำอสิตะ สวยแล้วครับใกล้ถอนกล้าปักดำแล้วครับ วันเสาร์นี้เราก็จะสามารถปักดำได้แล้ว ครบอายุ 28 วัน
อ้าว โอ้โลกานะครับ
มาแม่ลุกสบายค่ะเด้
โอ้ยโลกง่ายครับ สูตรนี้นะครับ ถอนกล้า ทำแบบนี้ ถอนง่ายมาก
มีได้เสียดอกเงินจ้างมันละ10 บาท
โอ้ย
มาจ้างไม่มี
โลกง่ายเป็นไง ได้กี่มัดแล้วครับเร็วๆ
หลายมัดแล้วค่ะถึงคิดต่ำ
เด็กๆช่วยขนกล้านะครับวันนี้ครับผม โอ้เก่งจังเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรัษ์เกษตรนะครับ เราก็จะมาปักดำข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับผมอายุ ได้28วันเมื่อวานนะครับได้ทำการหลกกล้าถอนกล้าไป วันนี้วันที่29โอ้โดย ได้รับเชิญจากแขกผู้มีเกียรติ มาดำช่วยดำ2คนนะครับโหรวดเร็วมาก ผมออกมาจากทำงาน8โมงจะเสร็จแล้วครับตอนนี้
หน้าตะกลาดเออมันเริ่มได้ดำได้
เอาดำดำดำไปดำไป สุดยอดมากครับ นาประมาณ1ไร่นะครับดำประมาณ2ชั่วโมง3คน เกือบเสร็จแล้วครับเหลือ ตะกร้า
เนี่ยตอนนี้50 มัด
โอ้โห หว่านกล้าเผื่อเยอะมากเลยครับวันนี้ปีนี้
ก้าวมันเกิด
ปีหน้าต้องลดลงเพราะปีนี้ผมหว่านไปประมาณ8กิโล ปีหน้าต้องสัก6กิโลน่าจะพอดี ดูใกล้ๆนะครับ มืออาชีพเขาดำนา หลายพื้นที่ไม่มี การทำแบบนี้นะครับ
นายก็ฮอรถดำละ ถ้ามึงแรกก็มึงแรกดำหน้าเร็วก็ได้
พื้นที่ อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ยังมีการปักดำนาเหมือน เยอะกว่า 50% นะครับน่าจะประมาณ 70% ได้ที่เหลือก็จะเป็นนาหยอดและนาหวานนะครับ อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับภูเขาล้อมรอบณที่นี้บ้านนาหนองแคน ยังมีการปักดำนาอยู่นะครับ โอ้รวดเร็วทันใจสุดยอดมากครับเอาเร็ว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 
ดำหน้ากับที่เฮาที่เฮา
ข้าวจะถูกจะแพง เราก็ ต้องดำเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำก็พื้นที่มันจะ รกร้างนะครับ ดำนากันครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปช่วยปักดำก่อนนะครับได้จะเสร็จก่อนแล้ว <laughs> ปะ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตะกร้าเราข้าวเหนียวดำอสิตะ โดย นักดำนามืออาชีพ
นักดำนะใช้คำว่านะ
สั่งตรงมาจากมหาสารคาม
เออแม่นตรวจสอบเขาเบิดเด้ถ้าดำหน้า
นี่นะครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ1ไร่ ข้าวเหนียวดำอสิตะของเรา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ในปีนี้ สวยงามมาก ขอบคุณ ผู้ช่วยดำสองคนในวันนี้ไม่งั้นคงทั้งวันครับถ้าดำสองคน <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ทำนาปี 2565 ข้าวเหนียวดำอสิตะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ท่ามกลางฝนโปรยปลาย มาตอน ท้ายที่จะเสร็จนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำมันหน่อยนะคะ